สมรังสีประณามเลือกตั้งกัมพูชากรกฎานี้เป็นเรื่องตลกเย้ยแผนสืบทอดอำนาจฮุนเซน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สมรังสีประณามเลือกตั้งกัมพูชากรกฎาคมนี้เป็นเรื่องตลกเย้ยแผนสืบทอดอำนาจฮุนเซน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนายสมรังสีอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชา ประณามการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าเป็นเรื่องตลกหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.กัมพูชาประกาศตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้งของพรรคฝ่ายค้านเพียงหนึ่งเดียวของประเทศ พร้อมเย้ยหยันแผนการสืบทอดอำนาจของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาให้แก่ลูกชายของตน ตอนนี้แม้แต่หน้ากากแห่งประชาธิปไตยของกัมพูชาก็ได้แตกสลายลงแล้ว นายสมรังสีกล่าวในการประชุมนอกรอบของงานวันเสรีภาพสื่อและการเลือกตั้งในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย และว่าการตัดสินใจของกกต.กัมพูชาที่ได้ตัดสิทธิ์การร่วมเลือกตั้งของพรรคแสงเทียน ด้วยการอ้างว่าล้มเหลวในการส่งเอกสารลงทะเบียนนั้นทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นเพียงเรื่องจอมปลอมและการเสแสร้ง นายสมรังสียังกล่าวด้วยว่ามันเป็นเรื่องน่าขำสิ้นดีที่กล่าวถึงกัมพูชาว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยพร้อมเน้นย้ำกัมพูชาอยู่ภายใต้ระบบการปกครองแบบเผด็จการ ด้านพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของนายฮุนเซนกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปอย่างเสรีและยุติธรรมพร้อมเสริมว่ามีพรรคอื่นๆอีกสิบพรรคที่ลงทะเบียนแล้ว การเลือกตั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งของประชาชนชาวกัมพูชา นายฝ่ายสีฟานโฆษกของรัฐบาลกัมพูชากล่าว อย่างไรก็ดีคาดว่าพรรคแสงเทียนจะยื่นอุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าวของกกต.กัมพูชา แต่หากไม่สำเร็จนี่จะเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สองที่พรรคฝ่ายค้านหลักถูกขัดขวางไม่ให้ลงสมัครอย่างต่อเนื่องโดยพรรคแสงเทียนเป็นการกลับมาอีกครั้งภายใต้การก่อตั้งพรรคใหม่ของพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชา อดีตฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงซึ่งมีนายสมรังสีเป็นผู้ก่อตั้ง หลังจากถูกศาลสูงสุดของกัมพูชาสั่งยุบพรรคไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นายสมรังสียังประณามแผนการสืบทอดอำนาจทางการเมืองของสมเด็จฮุนเซนให้กับพลโทฮุนมาเนตทายาทของตนว่า เป็นระบอบการปกครองแบบศักดินาและการสืบทอดทางสายเลือด โดยพลโทฮุนมาเนตผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ แห่งกองทัพกัมพูชากำลังลงสมัครเลือกตั้งชิงเก้าอี้ในรัฐสภาของประเทศเป็นครั้งแรกในการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมนี้ ตามที่ปรากฏในรายชื่อผู้สมัครพรรครัฐบาล สำหรับฮุนเซน อำนาจหมายถึงการไม่ต้องรับโทษ เขารู้ว่าเมื่อเขาสูญเสียอำนาจ เขาจะปราศจากการอยู่เหนือโทษเหล่านั้น สมรังสีกล่าว และว่านั่นคือเหตุผลที่เขาต้องการให้ลูกชายมาสืบอำนาจแทน ทั้งนี้นายสมรังสีผู้ก่อตั้งพรรค ซี เอ็น อาร์ พี ซึ่งได้ทำการเนรเทศตัวเองออกจากกัมพูชา และลี้ภัยไปฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบห้า หลังการขับเคี่ยวกับฮุนเซนทางการเมืองมานานหลายปี ถูกตัดสินว่ามีความผิดหลายกระทงในการดำเนินคดีทางการเมือง รวมถึงเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา ที่ศาลตัดสินว่าเขามีความผิดฐานวางแผนโค่นล้มรัฐบาล ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ